คุณผู้ชมคะพาไปดูต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้หลายคนเห็นคลิปแล้วก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะคุณนุ่น
ใช่ค่ะก็เป็นกรณีของพระรูปหนึ่งนะคะเมาแล้วยังมาขับอีกค่ะขับไปแล้วก็ไปชนกับคู่กรณีนะคะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือไม่หยุดช่วยเหลือและยังหลบหนีอีกต่างหากเดี๋ยวไปดูวินาทีชุลมุนที่เกิดขึ้นกันค่ะ
พี่ พี่ออกมานี่พี่ ชนรอบนี้มาค่ะ แล้วยังมาตีคนเข้าอีก ไอ้เจ้าเขาห้องบุญไหม
นี่แหละค่ะก็เป็นกรณีรถยนต์ไปชนคนงานก่อสร้างเข้านะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองทางโค้งบ้านทวัดบุรีที่จังหวัดร้อยเอ็ดเหตุการณ์นี้เจ็บ1เสียชีวิต1นะคะซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงทางโค้งอยู่ระหว่างขยายช่องจราจรทำเกาะกลางถนนซึ่งก็จะเห็นสภาพรถ Honda City เนี่ยนะคะคือชนอัดกับเสาไฟฟ้าข้างทางหน้ารถเนี่ยพังเสียหายเลยนะคะคนขับเนี่ยเป็นพระชื่อว่าพระรามฤทธิ์ติดมาอายุ 39 ปี อาการเนี่ยคล้ายจะเมาสุรานะคะก็พยายามจะหนีชาวบ้านก็ช่วยกันจับแต่พระใช้หมัดชกตะลุมบอลกันอยู่เกือบ 5 นาทีจึงคุมตัวพระเอาไว้ได้นะคะเบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทรัพย์สินเสียหายและไม่หยุดให้ความช่วยเหลือซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคุมตัวไปให้เจ้าคณะตำบลนิเวศลาสิกขาจากการเป็นพระให้และจากการตรวจสารเสพติดแล้วก็วัดแอลกอฮอล์เนี่ยปรากฏว่าไม่มีนะคุณเมย์
ค่ะ
และในขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานโดยยังต้องรอผลการตรวจสภาพรถคันเกิดเหตุสอบสวนปากคำพยานใกล้เคียงเพิ่มเติมเพื่อที่จะสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการต่อไปค่ะ
ใส่สบงและทรงพลังแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าทำให้คนเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บด้วยเดี๋ยวรอตำรวจตรวจสอบกันต่อไปว่าสาเหตุมาจากสิ่งใดกันแน่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะสลับพาไปดูเรื่องของการให้กันบ้างต้องบอกว่านับเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะเมื่อชายคนหนึ่งอายุ
โอ้ ค่ะ
35 ปีประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปชนเข้าให้แล้วหัวก็ไปกระแทกกับพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะจากนั้นทีมแพทย์ก็มาแจ้งกับผู้เป็นแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยสมองตายแล้วศัพท์ในการแพทย์สมองตายที่ว่านี้ก็คือเท่ากับเสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยพยายามมาอธิบายค่ะบอกว่าร่างกายเนี่ยยังมีคุณค่านะร่างกายของลูกคุณแม่เนี่ยไปบริจาคอวัยวะไหมเพราะว่าสามารถช่วยได้อีก4ชีวิตต้องบอกว่าแม่คนนี้ตอบตกลงทันทีเพราะบอกว่าอยากจะเป็นกุศลให้กับลูกชายในครั้งสุดท้ายนะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอาทิตย์พิมพ์วรรณาอายุ 35 ปี ส่วนผู้เป็นแม่คือนางด้อมพิมพ์วรรณาอายุ 57 ปี เป็นชาวอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งนางด้อมก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เพราะว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปชนกับสุนัขเข้าให้ จังหวะนั้นเนี่ยรถก็กระแทกกับพื้น และที่สำคัญศีรษะกระแทกกับพื้นด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ 4 กันยายนนะคะ จากนั้นเองก็ส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่าลูกชายเนี่ยมีภาวะสมองตายแล้ว แล้วแพทย์ก็เลยชี้แจงถึงเรื่องการทำกุศลครั้งใหญ่ให้กับลูกชายด้วยการบริจาคอวัยวะไปช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ ซึ่งผู้เป็นแม่ตอบตกลงทันทีแบบไม่ลังเลเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าลูกชายที่เสียไปเนี่ยก็มีลูกน้อยวัย 3 ขวบด้วย ตนเองก็ตั้งใจว่าจะดูแลหลานชายเป็นอย่างดี แล้วเมื่อหลานโตขึ้นก็จะนำความภาคภูมิใจเหล่านี้ไปเล่าให้กับหลานฟังต่อ ว่าพ่อของเขาเนี่ยได้ทำความดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้อีกหลายคน ซึ่งหลังจากบริจาคอวัยวะไปแล้วก็จะนำศพของลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านต่อไปค่ะ
คือว่าแม่ก็มาคิดดูนะว่าลูกก็บ่ค่อยได้ทำบุญเนาะไม่ได้ทำบุญก็เลยอยากให้เขาบั้นปลายชีวิตของเขาคือว่าอยาก
อืม
ทำกุศลอันเนี้ย ทำบุญกุศลอันเนี้ยต่อให้เขา
อืม อืมครับ แล้วแม่รู้ไหมครับทีแรกว่าเขาบริจาคเนี่ยเขาบริจาคกันยังไง
ที่แรกก็บ่รู้หรอกพอตอบตกลงเขาเลยแล้วเราเดินออกมาดูมาข้างนอกข้างนอกก็เลย
ครับ
เห็นอ่านรายละเอียดก็เลย
อืม
ก็ดี
เนาะ
ได้บุญกุศล
ครับ
เขาสร้างกุศลให้ลูก
อืมรู้ไหมครับไปช่วยชีวิตได้คนอื่นได้อีกสี่คนนะแม่
ก็คือว่าหนึ่งรายหนึ่งคนต่อชีวิตได้3 หรือ 4 คนนี่แหละ
อืม
บอกว่าอาทิตย์เอ้ย แม่เอา อย่างของลูกเนี่ย ก็จะให้เขาเด้อลูกเด้อ
ขณะที่นางชมัยพรศรีสองพยาบาลประจำศูนย์บริจาคร่างกายสภากาชาดไทยจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าหลังจากทราบว่าผู้ป่วยมีชีพจรต่ำลงเรื่อยๆและแพทย์ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตได้แล้วแม่ของผู้เสียชีวิตรายนี้ก็ตอบตกลงเร็วมากทำให้ตนเองก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันเพราะว่าหลังได้รับคำชี้แจงก็ตอบตกลงทันทีนับว่าไวกว่าทุกรายที่ต้องไปสอบถามญาติซะก่อนซึ่งหลังจากนั้นก็ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณแม่ยืนยันคำตอบเดิมไหมคุณแม่ก็บอกว่ายืนยันนี่ก็นับว่าเป็นความตั้งใจแน่วแน่ของทางญาติจริงๆค่ะ
ค่ะ